กรอบทองบางงานเปอร์เซ็นต์ต่ำเพื่อนๆว่าขายได้ไหมยังไงมาที่นี่ก็ขายได้ครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าบางที่ทำไมเขาถึงไม่ซื้อนะครับคือพระพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะออกมาจากร้านทองนะครับเป็นพระแผงนะเพื่อนๆเคยเห็นนะองค์หนึ่ง500 800อะไรเงี้ยคือมันเป็นทองนะครับแต่ว่ามันบางมากคืองานอย่างเงี้ยผมจะไม่แนะนำให้แกะนะครับพวกเนี้ยแกะมาน้ำหนักเบามากแทบไม่มีน้ำหนักเลยครับผมไม่แกะสักองค์เลยเพราะว่าอะไรเพราะผมรู้ไงว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเห็นปะคือแค่ทั้งองค์อ่ะแค่เป่าก็ปลิวแล้ว ขนาดทั้งองค์อ่ะเป่ายังปลิวเลยเห็นไหมมาขายเป็นชิ้นงานอ่ะผมยังพอไปทำงานต่อได้ครับแต่ถ้าเกิดมันหนาหรือมันอะไรอย่างเงี้ยอยากแกะก็แกะได้ครับไม่เป็นไรที่ร้านต้าสำโรงก็คือประเมินให้ได้หมดเลยครับจะแกะจะหลอมจะเช็คจะยิงเปอร์เซ็นต์จะอะไรก็คือมาที่ผมอ่ะรับจบให้ได้หมดเลยครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับมีแบบเนี้ยอย่าไปแกะเองอย่าไปหลอมเองก่อนนะเพราะว่าบางอย่างอ่ะเราขายทั้งตัวเรือนเราขายได้ 3,000 ใช่ไหมแกะออกมาหลอมขายอาจจะได้สักพันกว่าบาท 2,000 อย่างเงี้ยบางทีอ่ะขายเป็นองค์อ่ะดีกว่าครับอย่างเงี้ยเห็นนะทองอันนี้ทอง 96.5 ก็ซื้อครับเปอร์เซ็นต์ต่ำๆก็ซื้ออย่างเงี้ยซื้อเป็นองค์เลยครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเอามาปรึกษาผมได้นะครับร้านต้าสำโรงนะครับอยู่สมุทรปราการนะครับปักหมุดว่าต้าต่อเต่าไม่โทสระอาเราเลยกรันเว้นสำโรงนะครับจอดรถหน้าร้านได้เลยครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับมีพระจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยครับบริการให้ที่บ้านเนี่ยก็ติดต่อผมได้เลยครับก็จะไปดูให้นะครับฝากด้วยนะครับบางอย่างอย่าไปแกะอย่าไปหลอมเล่นครับเอามาให้ผมประเมินทั้งชุดดีกว่าอย่างเงี้ยก็ได้เงินเป็นหมื่นนะกลับไปหลายหมื่นนะครับก็กด Subscribe กดติดตามเผื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับสวัสดีครับ